นี้นะคะ มี แฟนคลับถามป้าน้องมานะคะ ว่าเขาไม่ชอบกินข้าวนะคะ เขาจะใช้อะไรแทนได้ แต่เขาพูดมาป้าน้องเข้าใจว่าเขามีความ รู้ทางด้านโภชนาการมากพอสมควร เพราะเขาใช้คำว่า ธัญพืช ธัญพืชนี่ก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตค่ะ คาร์โบไฮเดรตนอกจากจะข้าว มันก็จะมีสิ่งที่ทดแทนกันอย่างข้าว2ทัพพี ก็เท่ากับขนมปัง1แผ่น นะคะ ขนมจีน1จับ แล้วก็วุ้นเส้นมักกะโรนีเนี่ยลวกแล้วเนี่ยก็ประมาณ1ทัพพีได้ค่ะ แต่วันนี้ อาหารเช้าป้าน้องเป็นสลัดนะคะ เราจะกินน้ำข้นน้ำใสก็ได้ น้ำข้นก็จะให้แรงงานมากหน่อย น้ำใสก็จะให้แรงงานน้อยหน่อยนะคะ และเราก็จะใช้อะไรแทนข้าวไหมคะ อันนี้คือขนมรักษาโรคค่ะ ป้าน้องใช้กล้วยน้ำว้า แล้วก็งาดำคั่ว บดนะคะ ป้าน้องทำครั้งหนึ่งก็จะใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกไม่งอมมากนะคะ เพราะถ้าเผื่องอมมากมันก็จะมีน้ำตาลมาก นะคะ ถ้าเผื่อ มันยังไม่งอมมาก มันก็จะหวานน้อยน้ำตาลก็น้อยนะคะ แล้วก็ให้แรงงานไม่สูงมาก ป้าน้องก็จะมี กล้วย 4 หรือ 5 ผล แล้วก็งาดำ งาขาวคั่วเนี่ย ประมาณครึ่งถ้วย แล้วก็จะใช้เขาต้องการเพิ่มวิตามินคุณค่าทางด้านอาหารเนี่ย ที่เขาแนะนำมาเขาให้ใช้ข้าวเปลือกนะคะ คั่วไม่ คั่วนะคะ แล้วก็ให้ใช้ตำไม่ให้ปั่น ตอนนี้ก็ป้าน้องก็ จมูกข้าวเนี่ยเขาก็จะนิดเดียวแต่เขาก็จะมีวิตามิน อยู่ที่จมูกข้าวมีคุณค่าทางนั้นมาก เราไปขัดสีเนี่ยเขาก็จะหลุดไป เขาก็ มีขายค่ะ ที่ซื้อเฉพาะข้าว อันนี้ป้าน้องก็จะไปซื้อ จมูกข้าวเนี่ยค่ะ จากสันติอโศก ตามห้างคุณก็ลองดูนะคะ แล้วป้าน้องก็ใช้จมูกข้าวเนี่ยครึ่งถ้วย ป้าน้องไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เราไม่ต้องการน้ำตาล เพราะน้ำตาลเนี่ย แค่นิดเดียวก็ให้แรงงานเยอะ แล้วข้างหลังมันก็จะแปลงเป็นคาร์โบ เป็นเอไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ฉะนั้นป้าน้องจะใช้ เกลือใส่เข้าไปนิดหน่อยเพิ่มรสชาติค่ะ แล้วตอนนี้ตอนที่เขาแนะนำมาเขาสอนมา เขาจะใช้แค่เท่าที่บอกมา แต่ป้าน้องทำกินแล้วมันจะกระด้าง จะกระด้างนะคะป้าน้องก็อย่างกะทิเนี่ย ป้าน้องก็จะใส่ประมาณ เราไม่ต้องเอาถึงหัวกะทินะคะ ครึ่งถ้วยหรือถ้วยหนึ่ง ลงไปนะคะ เขาก็จะทำให้นิ่ม แล้วก็ใช้ความ ศิลปะ ของวาดเขียน แล้วก็ศิลปะของการจัดดอกไม้เนี่ยค่ะ เข้ามาประกอบมันก็จะทำให้อาหารสวยงามป้าน้องก็จะ หั่นกล้วยเป็นชิ้นๆ ยาวๆ เราก็ใส่เหมือนข้าวต้มผัดนะคะ เอาอันนี้ตักลงไป เอากล้วยใส่ แล้วก็ใช้งาดำ งาขาวโรยเพิ่มความน่ากิน เพิ่มคุณค่าทางแคลเซียมนะคะ ธาตุเหล็ก นะคะ อันนี้ก็จะแทน ขนมปังก็ได้ค่ะ นะคะ จะแทนขนมปัง1แผ่นก็ได้ นะคะ แล้วก็ให้คุณค่า แต่ว่าขนม อาหาร ขนมหวานรักษาโรคอันเนี้ย สรรพคุณเนี่ย เขาก็มีสรรพคุณเยอะนะคะ มีธาตุเหล็ก มี กล้วยน้ำว้าเนี่ยก็มีประโยชน์ มีวิตามินเกลือแร่เยอะนะคะ แต่อย่าให้มันงอม ก็จะทดแทนกันได้ แล้วก็จะทำให้เราอิ่มค่ะ เพราะเรากินแต่สลัดเนี่ยเราจะไม่อิ่ม อันนี้พอดีป้าน้องมาเนี่ย มาหลายวันป้าน้องก็ต้มไข่มา แล้วนี้เอามาอุ่นเนี่ย เขาก็จะเห็นไหมคะ ตรงผิวเขาเนี่ย ก็จะมีสีดำๆ อันนั้น พวกฟอสฟอรัสเนี่ยเขาจะขึ้นมา ไข่ต้มเนี่ยเราใช้ต้มยางมะตูม มากน้อยเนี่ย เขาจะให้คุณค่าทางด้านอาหารเนี่ยมาก แล้วก็ไม่ย่อยยาก อันนี้มันฟอสฟอรัสขึ้น เขาจะเวลาเรากินเข้าไป มันจะมีรสเฟื่อนเฟื่อน รสเฟื่อนเฟื่อน แล้วก็จะย่อยยาก คุณค่าทางด้านอาหารก็จะลดลงนะคะ ประโยชน์ ก็จะลดลง แต่ก็ทานได้ค่ะ อันนี้เป็นความรู้ที่เรา เรียนมาโดยเฉพาะนะคะ ตอนนี้เรียนมาก็แล้วแต่บางคนเนี่ยเรียนมาแล้วคืนอาจารย์ไปหมด แล้วก็ไม่ใช้กับตัวเอง แต่ป้าน้องนี่ไม่เคยคืนอาจารย์ ไม่เคยลืมพระคุณอาจารย์เลยค่ะ แล้วก็ถูกฝึกมาตั้งแต่เล็กด้วยป้าน้องก็จะกินต้อง ให้ได้ โดยเฉพาะข้าวคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะ เราต้องมี ถ้าเผื่อเราไม่มีเนี่ยเพราะเขากินแล้วเขาจะให้กลูโคสค่ะ ให้น้ำตาล ก็จะเอาไปใช้ในเข้าในกระแสเลือดได้เร็วขึ้น ก็จะทำให้เราไม่หิวมาก ไม่โหยมาก ถ้าเผื่อเราไม่กินพวกคาร์โบไฮเดรตเลยเนี่ย เราไม่มีน้ำตาลเข้าไปในเลือด โดยเฉพาะมื้อเช้านะคะ หรือมื้ออื่นเนี่ย มันก็จะทำให้โหยหิว จะกินมากเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเผื่อเราไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลย ไม่กินแป้งเลย ค่ะ อันนี้คือความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ป้าน้องเนี่ย ปฏิบัติกับตัวเองมาตลอดนะคะ โดยเฉพาะ ตอนเล็กๆคุณพ่อสอนแล้วคุณพ่อก็จะเคร่งครัดในเรื่องนี้มาก คุณพ่อก็เป็นคน ป้าน้องก็คงจะเหมือนคุณพ่อนะ เคร่งครัด แล้วก็ ปฏิบัติ แล้วพอมาเรียนทางนี้ก็ต้องใช้ค่ะ ถ้าเผื่อทำตามป้าน้องนะคะ จะมีสุขภาพรูปร่างดี แล้วก็แข็งแรง แล้วก็จะทำให้เรากินน้อยๆเนี่ยมันก็จะอยู่ท้อง คุณพ่อบอกว่า เราเป็นสัตว์ประเสริฐ เราไม่ใช่หมูหมา เห็นไหมหมูหมาเนี่ยมันกินเยอะ มันไม่ กินท้องป่องไปหมด แต่แล้วก็มีแต่ไขมัน เราเป็นสัตว์ประเสริฐ ฉะนั้นน่ะเราไม่ต้องกินมาก กินแต่พออิ่ม มัน คนที่กินมากๆเนี่ย คล้ายๆพอคนอื่นเขาเห็นเนี่ย คุณพ่อจะพูดกับป้าน้องสมัยนั้น เขาก็จะบอกไอ้นี่มันไม่รู้จักประมาณตัว ตะกะ <laughs> คุณพ่อจะพูดอย่างนี้ แต่ถ้าเผื่อเป็นป้าน้องป้าน้องก็จะ เข้าใจค่ะ นะคะ ว่าพอเรากินน้อยๆเนี่ย กินมาป้าน้องทำมาตั้งแต่เล็กมันก็จะอยู่ตัวค่ะ ฉะนั้นกินอะไรมากมันก็จะอิ่มผะอืดผะอมจะออก แต่เราหิวเราก็ไปกิน พวกเกาเหลาน้ำอะไรเงี้ย กินผลไม้ที่ไม่หวานจัดอย่างส้มสับปะรดแตงโมอะไรเงี้ยนะคะ แทนที่จะไปกินทุเรียน กินลำไย กินลิ้นจี่อย่างนี้นะคะ อันนี้คือความรู้ที่ป้าน้องพยายามถ่ายทอดแล้วก็ให้นะคะ ใครสงสัยอะไรถามมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้กดไลค์กดตาม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะถ่ายทอดความรู้นะคะป้าน้องอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพ แข็งแรงและก็เข้าใจในด้านโภชนาการจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ